สวัสดีผู้ชมทุกคน คุยเกมรายวันในคลิปนี้ จะพาทุกคนมารู้จักกับเกม AreaF2 เกมมือถือแนว FPS CQB ซึ่งได้เปิดให้บริการพร้อมกันทั่วโลกแล้ว AreaF2 เป็นเกมมือถือแนว FPS CQB ที่เน้นการต่อสู้แบบ ห้าต่อ ห้า ในพื้นที่ปิด ผู้เล่นแต่ละทีมจะสลับกันรุกและรับเป็น Attacker และ Defender เพื่อช่วงชิงจุดสำคัญบนแผนที่ พร้อมกับจัดการผู้เล่นฝั่งตรงข้ามไปด้วย โดยแต่ละฝ่ายจะได้รับอุปกรณ์แกดเจิตมากมาย ไว้ใช้ในการปฏิบัติภารกิจ ฝั่ง Attacker จะสามารถใช้ยานสอดแนมเพื่อหาข้อมูลของฝ่ายตรงข้าม และใช้เครื่องปล่อยธนูทำลายกำแพง เพื่อเปิดช่องในการบุกได้ ในขณะที่ฝั่ง Defender จะได้รับอุปกรณ์และกับดักหลากชนิดขัดขวางการวางแผนการบุกของฝ่ายตรงข้าม ไม่ว่าคุณจะเล่นอยู่ฝั่งไหนก็ตาม การเลือกเอเจนต์ที่มีความสามารถเกื้อกูลกัน การรวบรวมข้อมูลจากฝ่ายตรงข้าม และการใช้ลักษณะพื้นที่ได้ จะเป็นการทดสอบความสามารถในการวางแผน และทีมเวิร์คของผู้เล่นได้อย่างดีเลย เนื่องในโอกาสที่เกม AreaF2 ได้เปิดให้บริการทั่วโลก ผู้พัฒนาเกมจึงขอเสนอกิจกรรมแจกรางวัลสุดพิเศษให้แก่ผู้เล่นถึง สี่ รอบด้วยกัน เพื่อให้ผู้เล่นสามารถก้าวเข้าสู่สังเวียน AreaF2 ได้อย่างมั่นใจ จะมัวรออะไรกันอยู่ แจกเยอะขนาดนี้ไปหาโหลดมาเล่นกันได้เลย